Finale Finale หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน perfect ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เนียบละเอียดเรียบร้อยที่เป็นอะไรที่หาที่ติไม่ได้
Happy Ending ด้วยได้ไหม
อ่าดีนะดีนะดีนะ
ดีไหมคะเออเป็นแบบจบอย่างสวยงามอะไรเงี้ยค่ะ
ต้อง หรือใช้คำพูดว่าถ้าเป็นทางธุรกิจต้องเป็นอะไร one stop service เหรอ เดินเข้าไปที่นี่ได้ความเนียบละเอียดสวยเท่หรูออกมาแน่นอน
One stop service มีความสุขทุกคนค่ะ
ให้ดูผลงานแล้วไปตามหาว่าพี่ปาพี่เกอยู่ที่ไหนแล้วไปลองนั่งคุยกับเขาดูดีกว่า
จริงค่ะ
ลองไปดูด้วยตัวเองสัมผัสด้วยตัวเอง ความน่ารักของพี่ๆที่ทีมงานของพี่ปาพี่เกและความน่ารักของพี่ปาพี่เกความใส่ใจในรายละเอียด ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะรู้เองโดยที่จะประทับใจทุกครั้งที่จะเดินเข้าไปจะเกิดความประทับใจทุกครั้งผมเชื่อแบบนั้นครับ
ค่ะ อืม นอกเหนือจากเอ่อของที่มันการันตีด้วยตัวของเสื้อผ้าเองด้วยฝีมือเองอยู่แล้วนะคะ ว่ามันสวยงดงามทำให้ลูกค้าทุกคนประทับใจเนาะแล้วก็การบริการที่น่ารักนะคะของทั้งพี่ปลาพี่เกรวมถึงทีมงานฟินาเล่ทุกคนเนี่ยเพราะว่ามันคือสิ่งที่ทำให้คนที่เป็นลูกค้าแล้วก็อยากจะกลับมาเป็นลูกค้าอีก
ใช่
อยากจะยกหูหาอีกว่ามีงานนั้นงานนี้คือรู้สึกอบอุ่นเหมือนครอบครัวกันนะคะ พี่ปลาพี่เกน้องแพรเองก็ตามนะคะ รวมถึงทีมทุกๆคนเนี่ยก็เรียกว่าขอบคุณจริงๆที่ดูแลเราสองคนกันมาอย่างอบอุ่นเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณครับโอ
การบริการของพี่ปลากับพี่เกอันนี้คือ
้ อันนี้มันหาคำจำกัดความไม่ได้ต้องบอกว่าขอบคุณสักร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งก็คงไม่พอสำหรับความน่ารักและการดูแลของพี่ปากับพี่เก
ใช่ค่ะก็พี่ปากับพี่เกเมตตาเราสองคนมากๆนะคะ
นะฮะ ใช่
แล้วก็ให้โอกาสดีๆกับครอบครัวแพนกับพี่หมีมาโดยเสมอ ซึ่งต้องบอกว่าการบริการเต็มที่ค่ะ ไม่มีอั้น แล้วก็ดูแลกันในทุกๆรายละเอียดจริงๆ ตั้งแต่มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันสำหรับแพนเนาะเดินแฟชั่นโชว์กันมาจนเป็นวันสำคัญของเรานะคะ หรือเป็นงานบุญของเรา พี่ปากับพี่เกก็ไม่เคยทิ้ง แล้วก็ไม่เคยให้ทำอะไรแบบเดิมๆ ไม่เคยให้ใส่แบบเดิม
ใช่ใช่ใช่
จะช่วย create อะไรใหม่ๆให้ตลอดนะคะ ก็เรียกว่าเต็มที่กันเสมอค่ะ
ใช่ สวัสดีครับพันตำรวจโทดรศักดิ์สุนทรเปรมนนท์นะครับ
สวัสดีค่ะ ดรเขมนิจ จามิกรณ์ค่ะ ต้องบอกว่าแพนมีโอกาสรู้จักกับฟินาเล่มานานมากแล้วค่ะ
หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีเริ่มตั้งแต่ที่มีโอกาสได้ร่วมงานแฟชั่นโชว์กับฟินาเล่ได้ใส่ชุดสวยๆตลอดนะคะ
อ่า
ทั้งชุดราตรี แล้วก็ชุดเจ้าสาวทั้งเป็นชุดไทยแล้วก็ชุดฝรั่งด้วย
ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นเจ้าสาว
ใช่ค่ะ <laughs> ได้ใส่มาหลากหลายรูปแบบนะคะ ใส่กันมาทุกปี ปีหนึ่งอะหลายงาน แล้วก็ที่สำคัญที่บ่อยมากๆก็คืองานบุญ แล้วก็มาช่วงหลังที่รู้จักกัน แล้วก็หลากหลายกิจกรรมของครอบครัวเรานะคะ ก็จะได้ใส่ชุดสวยๆของฟินาเล่ตลอดค่ะ
โอ้อันนี้ต้องบอกเลยว่าแบบ สมสมชื่อพี่ปลากับพี่เกมากๆ
อืม
คือคุณภาพการ cutting ทุกสิ่งทุกอย่างความความละเอียดที่แต่ละได้แต่ละฝีเข็มทุกสิ่งทุกอย่างคือออกมาจากความใส่ใจและความละเอียดอ่อนของพี่ปาพี่เกสมกับคำว่าแบรนด์ฟินาเล่มากๆครับ
จริงค่ะ แล้วก็ทุกชุดที่เราจะได้ใส่ พี่เก๋ก็จะมีการแบบคิดเนาะช่วยดีไซน์สเก็ตออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
เร็วมากแล้วก็บอกว่าจะเป็นแบบนี้นะใช้วัสดุแบบนี้นะใช้ผ้าแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ถูกใจทุกครั้งที่ออกมาแล้วก็ช่วยเราคิดด้วยว่าแบบใหม่ๆที่เราไม่เคยใส่เนี่ยเป็นแบบไหนบ้างค่ะ
ใช่ คือจะไม่มีแบบเป็นแบบเป็นเซตมาให้
ไม่มีเป็น pattern
ไม่มีเป็นว่าแบบแบบนี้นะ คุณหุ่นคุณประมาณนี้ คุณเอาไซส์นี้ไปไม่มี เขาก็จะมีเป็นเซตที่เป็นเสื้อตัวอย่างให้ก็จริงแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยทำการทุกอย่างนับหนึ่งใหม่หมด
อือฮึ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากการสเก็ตภาพแล้วก็เริ่มจาก scratch ขึ้นมาใหม่หมดเลย
ใส่ใจทุกรายละเอียดของลูกค้าทุกๆคนค่ะ
ใช่ เอ่อต้องบอกว่าครั้งแรกที่ได้ได้เห็นเริ่มต้นจากสเก็ตก่อน ก็รู้สึกว่าแบบว่า Amazing แล้วว่า โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในความคิดในไอเดียของพี่ทั้งสองออกมาได้ดีมากๆ และพอได้เห็นชุดจริง ต้องบอกอย่างเดียวว่าหาที่ติไม่ได้
อืม
เป็นความเนียบที่มัน beyond ความเนียบอ่ะ
อืม คือทุกๆรายละเอียดที่พี่ปลากับพี่เกช่วยดูแลให้นะคะ แล้วก็อย่างชุดที่เราได้ใส่ก็คือเป็นชุดไทยเนาะไทยในในหลากหลายเอ่อรูปแบบ
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งพี่เก๋ก็จะช่วยแนะนำอันไหนที่แพนไม่เคยใส่ พี่หมีชอบใส่เป็นแบบชุดสูท
อ่าใช่
แบบไหนสีไหนที่จะเหมาะและลงตัวค่ะ ก็เรียกว่าตั้งแต่เห็นก็คือว้าวมาก
อ่าฮะ
ยิ่งแบบเอ่อเห็นผ้าเอ่อผ้าสบายที่ยังคงแบบตั้งแต่ที่ยังคงปักอยู่
อ่าถูกต้อง
ตั้งแต่ที่ยังคงปักจนมาเห็น
ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่มาเป็นผืนก่อนอ่า
ใช่จนมาแบบสำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบบโอ้โหว้าวมาก คือแบบสวยมากจริงๆค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าสมราคาดีกว่า เพราะว่ามันคือการตัดเย็บแบบ
ค่ะ
tailor-made
อือหือ
เป็นเป็นเขาเขามีศัพท์ของเขาเขาเรียกว่า bespoke ถ้าจำไม่ผิดคิดว่าใช่
อ๋อ
ลองไปลองไปดูกันอีกทีนะครับ
ค่ะ
bespoke เป็นมันมันคือการตัดเย็บที่ขึ้นมาสำหรับแต่ละบุคคลแต่ละคนเลยจริง
อืม อืม ก็เรียกว่าราคาสมเหตุสมผลสมราคากับชิ้นงานแล้วก็เนื้อผ้า
ๆอ่า
ที่พี่ปลากับพี่เกดดีไซน์ออกมาให้ในแต่ละลูกค้าแต่ละท่านค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทีมงานทีมงานเขาเยอะนะแต่แต่ละคนรู้หน้าที่ของตัวเองรู้ว่าใครจะต้องทำตรงไหนช่วยตรงไหน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเก็บรายละเอียดของลูกค้า เรียกว่าได้เส้นเดียวก็คงไม่ไม่ไม่น่าหลุดรอดไปได้ถูกไหม
โอ้ คือช่วยกันดูอย่างเต็มที่แม้กระทั่งบางทีคือเราบอกพี่เกณฑ์ในเวลาค่อนข้างกระชั้นชิดว่าพี่เกณฑ์ขาอยากได้ชุดนี้ชุดนี้ แล้วแล้วมาส่งที่บ้านตอนตีห้าเนี่ย
มีมีต้องบอกว่าต้องบอกมี <laughs> ใช่
พี่ๆทีมงานของฟินาเล่ก็คือนั่งมาส่งด้วยตัวเองมาส่งให้กับมือนะคะคือแบบเพื่อให้กันแบบไม่พลาดทุกอย่าง
จริงๆต้องบอกว่ามีเวลาบางครั้งมีเวลาบอกแค่สองวัน
ค่ะ
แล้วขึ้นชุดใหม่หมดเลย
จริง
แล้วก็เสร็จ
ใช่ค่ะคืออย่างรวดเร็วแล้วก็สวยงามนะคะหรือว่าบางทีก็ถ้าจะต้องไปงานไหนที่ต้องแบบมีการช่วยกันดูเก็บรายละเอียดก็จะมีทีมของฟินาเล่เนี่ยค่ะไปช่วยกันดูคือแล้วบางทีแก้ชุดพี่หมีเนาะแก้
แก้
เดี๋ยวนั้น
ณตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะก็
ถอดแขนประกอบแขนณตรงนั้นเลย
ทีมงานคุณภาพของฟินาเล่เรียกว่าหายห่วงค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าทุกคนนะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนทุกคนที่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานงานแต่งตอนนั้นหรือจะเป็นงานบุญต่างๆทุกคนใส่ชุดของพี่ปลาพี่เคตลอดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นงานบุญเนาะที่เราไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีทั้งเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเช่าด้วย
อ่า อ่า
ยืมด้วยซื้อขอซื้อเก็บไว้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าผ้าแต่ละผืนของพี่เกก็เป็นผ้าที่เหมือนกับพี่เกก็ไปตามหามา
ใช่ ถูกต้อง
แล้วพี่เกก็เก็บรักษาอย่างดีบางทีเราก็บอกพี่เกชอบผ้าผืนนี้มากเลยค่ะขอพี่เกตัดผืนนี้ให้หน่อยพี่เกก็น่ารักมากก็ตัดผืนนี้มาให้อันเนี้ยก็ก็จะเป็นแต่ละรูปแบบแต่ละโอกาสแตกต่างกันไปค่ะ
ถูกต้อง ต้องบอกว่ามีแต่คนชมต้องบอกว่ามีแต่คนแบบโหทำไมชุดได้อย่างนี้ทำไมได้เนียบละเอียดรายละเอียดทุกอย่างแม้กระทั่งชุดของแพรเนี่ยคือการตัดเย็บกันเขาเรียกอะไรนะใส่ไอตัวปัก
ปัก
ปักอะไรพวกเนี้ยอ่าใช่
ชวารอฟสกี้อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสวยแล้วก็งดงามมากๆเนาะแล้วบางบางดีไซน์พี่เกก็สามารถดัดแปลงปรับให้อุ๊ยอันนี้คาดไม่ถึงเลยเอ๊ะแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สวยงามในแบบที่เราประทับใจในทุกๆครั้งค่ะ
ใช่ ใช่ ฟินาเล่หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน perfect ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เนียบละเอียดเรียบร้อยที่เป็นอะไรที่หาที่ติไม่ได้
Happy Ending ด้วยได้ไหม
อ่าดีนะดีนะดีนะ
ดีไหมคะเออเป็นแบบจบอย่างสวยงามอะไรเงี้ยค่ะ
ต้อง หรือใช้คำพูดว่าถ้าเป็นทางธุรกิจต้องเป็นอะไร one stop service เหรอ เดินเข้าไปที่นี่ได้ความเนียบละเอียดสวยเท่หรูออกมาแน่นอน
One stop service มีความสุขทุกคนค่ะ
ใช่ให้ดูผลงานแล้วไปตามหาว่าพี่ปาพี่เกอยู่ที่ไหนแล้วไปลองนั่งคุยกับเขาดูดีกว่า
จริงค่ะ
ลองไปดูด้วยตัวเองสัมผัสด้วยตัวเองความน่ารักของพี่ๆที่ทีมงานของพี่ปาพี่เกและความน่ารักของพี่ปาพี่เกความใส่ใจในรายละเอียดลองไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะรู้เองโดยที่จะประทับใจทุกครั้งที่จะเดินเข้าไปจะเกิดความประทับใจทุกครั้งผมเชื่อแบบนั้นครับ
ค่ะ อืมนอกเหนือจากเอ่อของที่มันการันตีด้วยตัวของเสื้อผ้าเองด้วยฝีมือเองอยู่แล้วนะคะว่ามันสวยงดงามทำให้ลูกค้าทุกคนประทับใจเนาะแล้วก็การบริการที่น่ารักนะคะของทั้งพี่ปลาพี่เกรวมถึงทีมงานฟินาเล่ทุกคนเนี่ยเพราะว่ามันคือสิ่งที่ทำให้คนที่เป็นลูกค้าแล้วก็อยากจะกลับมาเป็นลูกค้าอีกอยากจะยกหูหาอีกว่ามีงานนั้นงานนี้คือรู้สึกอบอุ่นเหมือนครอบครัวกันนะคะพี่ปลาพี่เกน้องแพรเองก็ตามนะคะรวมถึงทีมทุกๆคนเนี่ยก็เรียกว่าขอบคุณจริงๆที่ดูแลเราสองคนกันมาอย่างอบอุ่นเสมอนะคะ
ใช่
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ